ชื่อเล่นชื่อจริงของใครที่มีตัวอักษรกอไก่คอควายคอระฆังงองูซอโซ่ชอกระเชอดอชดาตอประตักถอฐานทอนางมนโทฟังทางนี้ ดาวพุธย้ายราศี10 มิถุนา 6:45 นาทีวาจาดีวาจาเงินล้าน ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาดีนะปากดีมีเงินล้านวาจาดีมีเงินล้าน วาจาจะสร้างเงินล้านวาจาจะสร้างความร่ำรวย ช่วงนี้ต้องบอกเลยคนชื่อตัวอักษรชื่อเล่นชื่อจริงตามที่กล่าวไปดังข้างต้นนะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณเนี่ยมันสอดรับในเรื่องของการสื่อสารอยู่แล้วนั่นหมายความว่ายิ่งช่วงเวลานี้นะคือดวงมาให้เต็มที่ยิ่งคุณพูดจาดียิ่งมีโอกาสมีเงินล้านนะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการทำงานถ้าเกิดคุณทำงานที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารเจรจาประชาสัมพันธ์หรือว่ามีการสื่อสารการเข้าสังคมการต้องเข้าหา connection การพบปะผู้คนเยอะแยะอะไรก็แล้วแต่นะยิ่งมีโอกาสว่าถ้าเกิดคุณพูดจานะด้วยวาจาที่ดีการเจรจาสื่อสารที่ดีของคุณในช่วงเวลานี้มีโอกาสประสบความสำเร็จและสำเร็จผลได้ดีนะขอให้คิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ในช่วงเวลานี้เพราะยิ่งคุณคิดดีพูดดีทำดีสื่อสารดีนะ มันยิ่งส่งผลเพราะจริงๆแล้วมีโอกาสที่จะเจรจาสื่อสารอะไรต่างๆประสบความสำเร็จราบรื่นรุ่งเรืองเรียบร้อยแล้วก็ ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาอยู่แล้วด้วยนะถ้าทำงานประจำนะการสื่อสารเจรจาพาทีอะไรต่างๆช่วงเวลานี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะและส่งผลให้มีความโดดเด่นนะคะหรือว่า ผลงานนะโดดเด่นเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตด้วยจากผลงานของคุณในตอนนี้นะหรือถ้าเกิดทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยวาจาที่ดีของคุณจะเรียกลูกค้าลูกหานะผู้ว่าจ้างอะไรต่างๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณได้มากทำให้พูดนำเสนอได้ดีนะในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็ ยิ่งพูดถึงสิ่งที่ดียิ่งอวยพรให้ตัวเองนะยิ่งพูดจากับผู้คนด้วยน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่ดีนะคะมีความเมตตายิ่งส่งเสริมให้ลูกค้าลูกหามากผู้ว่าจ้างอะไรต่างๆก็จะมาจ้างงานคุณเยอะนะส่งผลให้การเงินดีตามไปด้วยทำให้มีการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาทำงานอะไรเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเจรจาหรือการใช้คำพูดการพูดออกหน้ากล้องนะอะไรต่างๆก็มีโอกาสที่จะเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีหรือเป็นไปได้ว่ายิ่งพูดยิ่งรวยยิ่งพูดยิ่งปังยิ่งพูดยิ่งมีโอกาสที่จะมีตังค์เป็นหลักล้านเนอะ แล้วยิ่ง ถ้าเกิดว่าคุณสื่อสารนะหรือว่าพูดจานะพูดแต่สิ่งที่ดีในช่วงเวลานี้นะหรืออวยพรให้ตัวเองบ่อยๆในช่วงเวลานี้มีโอกาสขอเงินได้เงินขอทองได้ทองขอความสำเร็จได้ความสำเร็จขอความสมหวังได้ความสมหวังขอเงินขอตังมีโอกาสได้ตังมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้พูดจาถึงสิ่งดีๆเข้าไว้นะหรือการสื่อสารติดต่อเจรจากับใครก็ขอให้เป็นไปด้วยความ มีมิตรไมตรีที่ดีแล้วการเจรจาทุกอย่างจะราบรื่นประสบผลสำเร็จด้วยดียิ่งพูดยิ่งปังยิ่งพูดยิ่งดังยิ่งพูดยิ่งได้ตังค์ยิ่งพูดยิ่งมีเงิน ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ